สะกับว่าบ่มีป่า บูยังไปแน่ก็จะไปแล้วปลดเผือไป
เลิกได้ลูกลงไปได้ลูก ลงไปแล้วเป็นให้เหยียบ
บ่มีบ่มีปลา
ยังงมไปทั่วทีมแน่ลงไปทั่วทีมมันเหยียบให้มันเสียว
บ่มีปลาดอกตุ้ยแม่ตุ้ย
ขึ้นน่ะ มันมานมันอีก
เอาแล้วปรมปรมาจารย์บอกแล้ว
อ่าหัวลีให้แล้ว
หมอดูเดี๋ยวนะ
มาก้านนี่ครับอันไอ้อำไผนี่มิดจิลีนี่นะ ครับทักทายสวัสดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็ออกไปอันน่ะ บ้านที่ว่ามีทุ่งนาเนาะ ไปกับเจทิพย์ ไปไสมื้อพากันไปไส
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเพิ่นว่าไปเที่ยว
ไปเที่ยวทุ่งนา
ไปหาซาปลาเนาะถ้าว่ามันมีเฮาถามแม่ตุ้ยเพิ่นว่ามีบ่น้องปลาว่า เนาะพอมีอยู่ไปเบิ่ง ไปทุกคนไปเฮาสิพาไปเบิ่งเลยว่ามื้อนี้ สุเพิ่นเฮ็ดหยังนี่เฮาสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เอาทุกคนตอนนี้เฮาก็ มาฮอดตลาดเนาะตลาดนาแค นะ ตลาดบ้านนาแค เนาะทางสี่ร้อยห้าสิบปี ตอนนี้ยังทานเจทิพย์กับเจจิ้งหรีดไปซื้อมะคุงไปตำ ตำหงปิ้งปลาทีมงานว่า ซื้อปลามาได้เด้อก็ไปกินกับตำหงเพิ่นว่า เออ เนาะก็ได้ซื้อมา โอ้ประเทศลาวเนาะฮ้อนแท้ว่า ประเทศลาวเห็นนะ เปิดแน่ใส่เลขสาม ยังบ่อยากไว้แดดเนาะตอนนี้ ฟิล์มเขาก็ติดจนดำจนเบิ่งบ่อยากเห็นอยู่ละฟิล์มก็ได้ แดดเอาแท้แดดเอาว่า ประเทศลาวหั่น จนเป็นไห้หมดแล้วความมันแดด ไปเป็นอะไรทุกคนก็ เขาจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ บัดไป ไปก็สิไปทางรถไฟนี่แหละ ทางรถไฟไป ไปซำเหนือ ไปเหนือเนาะ ไปลงพระบาง ครับว่า นี่ตลาดนาแค ตลาดนาแคนี่ใกล้กับตลาดลาวตลาดลาวนะจะออกไปทางพ้นตลาดลาวนะ ไปทางดงโดกเนาะตลาดลาวเนาะ ขี่ลัดไปพ้น อ่า ไฟแดงสี่แยกดงโดกพุ่นละก็สิฮอดไฟแดงพุ่นละ สิมีตลาดลาวแล้วก็คิวรถเมล์เนาะงานเนาะ อ่าคิวรถเมล์สายใต้ ทางลงไปใต้ทางลงไป ปากเซจำปาสักพุ่นละสารวันอัตตปือพุ่น แล้วขึ้นมาก็สะหวันนะเขตคำม่วน ปากชันเท่านี้แหละ อ่า สายใต้อยู่พุ่นเนาะ แต่ว่าสายเหนือเฮานั่น รู้สึกว่าคนอยากบางๆเนาะส่วนหลายเขาเจ้าขี่รถไฟนะซุมื้อนี้ ขี่รถ รถมอรถเมล์น่ะบ่ค่อยเห็นเลย มีอยู่ดอกแต่ว่า บ่หลายปานใดบ่คือรถสายใต้รถสายใต้เต็ม สายใต้นี่ขี่สายใต้เต็ม ตลาดนาแก้ว สนี้เนาะ ยังท่าสองเจ้เพิ่นอยู่ แล้วล่ะบ่เนาะ ผู้บ่าวกรรมกรเพิ่นมาซื้ออาหารการกินแก้เสือเลาะพู้นแหล้ว เพิ่นฮ้อนแห้งเบิ่ง แก้เสือเลาะพู้นแหล้วเพิ่น นี่กำลังเพิ่นกำลังมาเนี่ย จะได้ไปจังแน่น่ะจี้กำลังมา ซื้อไปจังแน่ จริง ปลากับยังกับมะละกอบ่ ลูกสาวเพิ่นเข้าโรงเรียนมื้อนี้บ่มีไผสอนแล้วมื้อนี้
ตายตายตาย
เอาทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะฮอดเฮือนนั้น เฮือนบ้านสวนเพิ่น ฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเขามาตลอดเนาะ แต่ เขามามาทางแห้งแล้วมาวันนี้มีน้ำคือเก่าอีก โอ้ เพียกเลย น้ำน้ำน้ำ ผมเขาจอดรถไปสำนี่ละ มีผมสำนี่ละ เจ้าเกี่ยวเขาแล้วเนาะผม เกี่ยวเขา ครับผม เขาปล่อยงัวซะแล้ว เขาเวรลงก่อนเนาะ เอ้ย เอาคือเอาของ กู พามาฮอดไว้เลย เห็นไหม มาฮอดไว้เลย
ไว้แล้วเนาะนัดกันสิบสองโมงนี่จนหนึ่งโมงอย่างสิบมันหมายความว่าจังไหนโมงนี่
ฮะ จักแล้วบัวจักแล้ว
บ่คือกัน
มันเป็นยางกระติววะมันหยุดละ
วงมันบ่คือกัน
อันนี้ อัน
วงอยู่เวียงกับวง
มีทรงปุ้มก็มี อยู่ข้างในเรือน
สันบ่ฮู้นำเด้อจ้า
เหรอ
มงบ่คือกัน
สิบโมงสิบหนึ่งโมงกัน โมงพิษนะ
ฟังมันตบตุลาตบมันเนี่ยมึงขี่รถเนาะเขาแล้วนั่งรถเนาะเส้น
เออ
มึงก็มาหดก่อนนะ
โมงพิษพะนะ ตำบักหุ่ง
เบิ่งเขาหากันหนึ่ง
เขามีเป็นติดคน
เจทิโบ
อย่าแต่พุ่งโกได้ง่ายนี่ไงรถดังอย่าตุ้ยนี่เบบุมาดังอย่าตุ้ยบวกแต่ตั้งใจได้ห้อง
อ๋อ ว่าแม่นพ่อมาคอมเมนต์เป็นเจ้าของเพลง
ฮะเจ้าของเพลงคอมเมนต์วะ
เออ
เขาว่าอะไรใช่
ว่ามันยกมัน
มันกดใจสิหัวสิ
เออ อืม
คนเบิ่งเขาสิไร
โอ้สี่ร้อยปลาย
โอ้ยติลิขสิทธิ์เลยนะเนาะ เห็นแล้วติลิขสิทธิ์เขานี่
น่ากลัวกันยังเบ้
พอเด้อมีแต่ทีมผู้หญิงนี่นะ
เนาะทาเครื่องอะไรดิ
เขามาบุกพวกกันยังแบกทางน้ำก้อนบริหนักดอกมันมีน้ำก้อนนะไป
เดี๋ยว
แต่ละคน
ล้างน้
เนี่ยมันล่างกันนี่นะ นี่
แม่มันมาอาบที่นี่นะเก็บเสื้อมันเอาไว้
นี่ อาบน้ำมาได้เลย
น้ำมันนี่เย็น
เราไปเฮือนจ่าเอง
ป้าเต็มมาเที่ยวว่าจนล้นไปลึกเลย
ใส่ให้ใส่ว่า
ค่อยกินมาเอามาลองมึงแม่
กำลังกินเด้อตัวนี้เด้อ
เมียฉันพูดตอบว้าวเด้อ
เอาเม็ดเดียวซื้อต้องซื้อได้
แสนเก้า
ว่า
กับหนึ่งแสนเก้าวะ
เอาต้องลงกับผัวเรื่องค่าบ้านพักโอ้ที่นอนในเมืองไม่ได้
เออ แสนเก้าสิบ
ลูกท่านเนาะ
เฮ้ยก็เม็ดละแสนเต้า
ฮะ
สี่เม็ดแสนเก้าสิบพัน
สองที่
มันมีแต่สี่เม็ด สี่เม็ดสี่เม็ด
สี่วะ เพิ่มเมละสี่เลย
ว่าเครื่องเม็ดเรานะคันกินเบิดเม็ดมันมันจะเองผลเนาะ
บอสเขาเขาให้แก้ได้แก้ปนสนามได้
แต่ยังว่าอะไรเขาจะเครื่องเม็ดหน่อย
ซัมนี่ไปแล้วครอบครัวไปมันแก่กันพอได้จับเว้นจากซีอันนี้มันบลัดนี่มันติอู้เงี้ยวก็ยังคันบอลเนิงตัวไปแล้ววิทย์มดเวียดมด
นะ <laughs>
อ่ะเติมมาหอดแม่แม่จีลงกูเรียนเลย
หัวโปรตีน
เออ
อืมลองตัด
เออสิ
ลองลองมึงนะ
สิใส่นะสิซื้อโอซีมาแล้วเย็นให้แล้วนะ สิลักใส่เบิ่ง
สี่เมตรมันตัวเอง
สี่เม็ดแสนเก้า
เองลองกันเนาะลองเข้ากันเลยขึ้นเดียวกันเลย
จากลูกไผ่จากเทียดนี่แหละแต่มันต้องมันตอนแรกมันเศร้า
โย ลูกลูกให้สู้กัน จับโทรศัพท์มันสู้กันยองกันแล้วผ้าห่มปกโก
ลิ้นเด้อกัดมือเด้อ
อือแม่แม่ ปอปอไอ้แม่กับอันเอาสินใส่กับมูเลยไอ้ไอ้เอามี
อืม
มา
ไหมเอาเสียยามากินข้าวไอ้เอื้อหาเงินใส่ซื้อไปพักแล้ว
กูรู้ซี่คนมันบ่แม่นกินแล้วบ่แม่นปันตากบตาเกียบเลยนั่งแต่ดินเบิ่ง
ไม่ที่น้องวะ
บ่ไหว คือลูกจะว่าก็
บ่
น้องวะ
คือเฮ็ดอันนั่งอันนั่งอยู่เลย
อะไร
อันย่าน้องวะ
บิดไปได้เฮ็ดตาเข้าหมอกหลอกหมอก
ขนาด บ่จริง
เดี๋ยว
ขนาดกินสิตายแล้ว
เอาจนกูขึ้นทางเลย
อ่ะกระแทก มันบนทันไปใส่
แต่อย่างนั้นกูว่าคันเอาเนี่ยปิดไปขนาดนั้นเห็นตาเข้าหมอกหลอกหมอกหลอกลูกหัวหน้า
เป็ด
สี่คนกับแฟนด้วยตาไปนั่งหลักแบบแบบ
บอกกิน
เด่น
เฮ็ดมันบ่น่าออกง่ายๆเว้ยสิเศร้าก็เศร้าบ่ได้
กินตำกินตำ
อืม
คาใจเว้ย
บ่ยัน
ทุกคนตัวนี้ก็ฮอตยามแรงๆเนาะตัวนี้เนาะ โอ้จักไผมันขุดกระปูนี่ เขาเฮ็ดหยังวะ เขาสิไปหาคลองน้ำก่อนเนาะ ไปหาบ่อนนั่นน้องอันที่ว่า เป่งเอาปลาว่าซั่นวิทย์เอาปลาเนาะ ไปเบิ่งก่อน อยู่บ้านนอกบ้านนาก็แบบนี้แหละ ทุ่งไร่ทุ่งนา เจ้าหาปลา ไป อยู่คนนอนยามมาแล้วสิเนาะกินห้องบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเนาะ มันนอกบ้านนาก็แบบนี้เลยเนาะ มี ปูปลาหน้าน้ำ ตัวทงหน้าตัวนี้เนี่ยเขาเจ้าเกี่ยวแล้วตัวนี้ เขาเกี่ยวเกี่ยวแตะดนเลย น้ำมันก็แห้งหมดเลย แต่ว่าน้องตัวหนึ่งหันเฮามากลางคืนนั่น ควายลงเนาะ ควายลงตายเบิดปาน คน แต่ว่ามีน้องตัวหนึ่งอยู่คน แต่ว่าน้ำมันแห้งบ่รู้จัก ปลาเค็งน้อยปลาโคน้อยปลาดุกน้อยนี่แหละ เขาเจ้าปล่อยควายมันลงให้ลงหนองนาตัวนี้ หนองน้ำตัวนี้ นี่แห้งเบิดแล้วทุกคนเลย มันแห้งเบิดแล้ว นี่ เมื่อกี้นี่ไปหับร้านทุกคนเมื่อกี้ ไปหับร้าน ให้ ให้แล้วบ่จักแนวเฮาเลยนั่นตัวเองบ่ บ่บ่ได้สิอยู่นำเขาเนาะ บ่จักแนวอยู่ถามกินขนมบ่วะ บ่ปากบ่เว้าหยังบ่จักแนวแล้วบาด ก็เลยจอดห้างขนมเบิ่ง แม่นอีหลีเพิ่นอยากขนม แต่เพิ่นบ่เว้า โอ้นี่นี่นี่ อืมบ่มีปลาแล้วเบิ่ง เบิดแล้วเบิดแล้วบ่มีปลาบ่มีปลา นี่ทุกคนน้องน้ำตัวนี้ โอ้น้ำเลือดหน่อยแห้ง ไปคนเราจะพาไปเบิ่งอยู่พุ่น ไปเบิ่งอยู่ตัวหน้าตัวเฮาไป มาก้านปลากลางคืนเราจะพาไปเบิ่ง พุ่นเลยพุ่น บ่อนนั้น หน้าเฮือนเขาเจ้า บ่มีบ่เห็นทางหนูเนาะปกตินั่น มี ทุ่งไร่ทุ่งนาไปสิมีหนูมีจนฟ้อนนะ ปานนี้บ่เห็นทุกคน บ่เห็น สิพาลง เออตัวเฟืองแหลมเด้อตัวเฟือง ทำตีนโคตรเจ็บเลย ทุกคน พาไปรอเบิ่ง เพียง จิ้งเหลน จิ้งเหลนจิ้งเหลน กิโลก็บ่บ่บ่เห็นเนาะคุยกัน คุยกิโลเขาเจ้าว่า ทางหนูก็บ่เห็นทุกคนนะ ปกติมันสิเห็นทางหนูนะปกตินะ มันสิบ่เห็น บ่เห็นทางหนูทางหยังบ่เห็นเลย พาทุกคนไปเบิ่ง เฮือนเราอยู่พุ่นเฮือนเรานี่ กูฮ้อน นกมีอยู่นก คุยกิโลบ่มี น้ำก็แห้งไปแล้วน้ำก็ได้โอ้ตัวนี้ก็เจ้าเกี่ยวไม้ยังบ่ได้เก็บตัวนี้ หน้าตัวนี้ มันเป็นรอบของน้ำมันแห้งหรือเปล่า ขน้ำแห้งเราไปงมหมอปลาแล้วทุกคนนะ ไปงมหมอปลาแล้วก็น้ำแห้ง โอ้ โอ้ยปวดมือดิ รอยมือ อะไรวะ รอยมือดิ คนนั้นผิดก็หลายเบิ่งทุกคน ชาสิมาจบจบเบิ่งตัวนี้น้ำแห้งไปแล้ว แล้ว อยู่ใช้ปลาป่ะเนี่ย ผู้ มีหัวน้ำตา ผู้น้ำบกไปแล้ว ผู้ เรือเท่านี้น้ำนะ ฮะ โอ้ย แห้งไปแล้ว นี่ แนวซาดบัน มาเบิ่งมาเบิ่งตัวนี้ มีบ่ปลา ผู้ นี่มีกับปูกินไปแล้วมีกันนะ บ่ยังดอกเนาะ อาโกย น้ำแห้งไปแล้วทุกคนนะ สิมาจอบเบิ่งว่าสิ เอาคูมาวิทย์สุด น้ำแห้งไปแล้ว ตา ตัวนี้มันลึกนี่ มาเบิ่งนี่ โทษมันดีกว่า ไม่โทษตัวนี้ เราจะเปิดไฟคน ตอนนี้เขาก็ได้คู่แล้วเนาะเดี๋ยวจะไปวิทย์ป้า นี่ นี่รถเขาเจ้าค่าตอน เขาจะมาคนเอาเข่ารถค่า โอ้ พื้นแค่ว่า ขนาดโควิดยังค่าแล้ว โอ้ โอ้ น้ำน้ำ ตัวหมูเอ้ย ตัวหมู โย่บ่มีปลาพาชิชาเนาะซาพัด น้ำแห้งบ่มีปลาโห ตายโลด หอยยัง หอยเชอรี่บ่
ที่ข้านสะกับว่าบ่มีป่า บูนี่ไปนะก็จะไปแล้วปดถือไป
เลิกได้ลูกไม่ไปได้ลูก
ลงไปแล้วเดี๋ยวนี้เหยียบ
บ่มีบ่มีปลา
เดี๋ยวหัวไปทั่วตีนแน่โลกไปทั่วตีนมันเหยียบให้มันเสียว
บ่มีปลาดอกตัวแม่ตัว
คุณน่ะ ประมาณมาอีก
เอาแล้วปรมปรมาจารย์บอกแล้ว
อ่าหัวลีให้แล้ว
หมอดูนะครับ
มาก้านนี่ครับอันไอ้อำไผนี่มิดจิลีนี่นะ มันมีจักโต
ที่ข้านซากะบาเนี่ย มีหยังนำเนาะมันจะบ่มีป่าขนาดหอยมันก็ยังมี
โอ้
ที่ข้านแต่ว่า บ่ได้กินย้อนกระตู้เอ้ยมันเห็นเองซะ
ทางที่ดินกูนี่แหละสอบเอาดีแล้ว
เออ
ฆ่าเขา
บ่ซ่าเขา
น้องน้องตุลุ่มทำบ่สร้างนะตัวผู้
เนี่ยเห็นบ่บ่หดหลุมแล้วตัวเทิงยังบ่เห็น
ตัวใหญ่โอ้บ่มีปลาบ่คักแล้ว
คุณน่ะ
มีปลามันโดดกินกินแล้วบัดนี้
คุณน่ะ มันก็บ่อยากตายติ
อ้าว ลีแล้ว
มันใส่ที่อยากตายไวเนาะ
ดูก็กินกินแล้วมีปลามันปบตายเลยคนลงก็ได้ น้ำเงียบสัมปิสังโอ้ย กระปู โอ้บ่มีเงินปลาทุกคนเลย ชีวิตจากศีรษะอะไรบ่มีเงินปลา เมื่อสิตีนี่ แบบนี้ เมื่อซื้อ บ่ซาดอกเสียงแห้งสิ ไป กลับคืนเมื่อที่บ้านเฮา อังเป่า เพิกเลย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อน โอ้เหือลายแท้ว่ะ ชี้คู่ไปข้างแน่เลย มุยปลา เศร้า เฮ้ย ก็ก็ก็ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน เป็นคน สำเนียงครับหาทางกลับกลับห้องกันไป เฮ้ย หาทางกลับห้องกันแล้วทุกคนเด้อ โอ้แล้วจะว่ากันอีกเด้อ ไป คนตัวนี้ฮะก็มาห้องกันเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราเห็นคลิปต่อไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย